สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราด้วยค่ะวันนี้เรามาเล่นไอเดนกันอีกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำไมฉันต้องรอโหลดด้วย ทำไม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนเข้าเกมเลยเนาะเดี๋ยว โอเคมาอยู่ตรงหน้าเกมแล้ววันนี้เราจะมาพากย์เสียงดาบพิฆาตอสูรในตอนที่เล่นเกมไอเดนนะ คลิปนี้ยังไม่มีใคร งั้นเราก็ขอพากย์เป็น ชินบุก่อนละกันนะแป๊บปรับเสียงก่อน โอเคได้แล้วค่ะ คุณโทมิโอกะคงไม่ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ค่ะ วันนี้ชินบุจะมาเล่นอะไรดีนะคะเนี่ย อย่าเลย มันเกิดใครอีก วันเกิดใครอีกจ๊ะ โอเค เราไปเล่นกันเลยค่ะ ใครจะขอให้เราพากย์เสียงตัวละครไหนก็บอกมานะคะ <laughs> วันนี้เราจะพากย์เป็นชินบุเนาะ ชินบุก็พากย์ง่ายอยู่นิดนึง ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มันทำไม คำเม่งนะเดี๋ยว เอาใหม่ วันนี้เราจะเล่นตัวอะไรดีนะ เอ๊ะ นักบินน่ะเหรอ เล่นอีเก๋ดีกว่า หรือคนขายของเล่นดีนะ คนขายของเล่นน่าจะดีแหละเนาะคนขายของเล่น นักบินเล่นยังไงอะใครรู้บอกด้วยนะไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ อ๋อวันเกิดโจ๊กเกอร์นั่นเอง ฉันนี่แหละตัวจริงเสียงจริงล้านปีค่ะโอ้ค้าง เล่นอะไรดีแจ็คอย่างนี้ขอเปลี่ยนสักหน่อยละกันนะ โอเคเป็นน้ำหอมนี่แหละอ้าวอะไรเนี่ย สวนสนุกงั้นเหรอ แจ็คมึงรีบกดเดี๋ยวนี้คนอื่นเขารอนานแล้วนะ หรืออยากโดนปานแมลง ปานแมลง กลับวันที่เท่าไหร่สัก อย่างก็ไม่รู้ โอเค รีบๆสิคะ ชินบุรอไม่ได้หรอกนะคะ ชินบุต้องไปประชุมเสาหลักค่ะ เน็ตปิงหรือไง ฝนตกข้างนอกอยู่เลยเนี่ย จะไปประชุมเสาหลักได้ยังไง โอเค ได้แล้ว โหลดเข้าแมปเป็นที่เรียบร้อย เกิดลงละครเลยงั้นเหรอ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่สิงโต ฉันรักสัตว์มากค่ะ เพราะฉันเป็นโคโจชิโนบุค่ะ แล้วฮันนี่เกิด น่าจะเกิดในบ้านเลย บ้านสองชั้น ใช่ บ้านสองชั้น หรือเกิดอีกฝั่งหนึ่ง โอเค เราต้องเพิ่มพลังงานความสูงนะคะ เดี๋ยวชิโนบุขอพิมพ์ใบงานออกมาก่อน 1 2 3 4 5 รูสหารบวก แจ็ค นี่เธอจะไม่ไล่เลยใช่ไหมล่ะ ก็ดีนะ อย่างนี้เราจะได้ปั่นได้สะดวกเลยสิ ปั่นเข้าไปค่ะ คุณแจ็ค เดอะริปเปอร์ อยู่ที่ใดกัน อ้าว ไปที่นักสำรวจแร่แล้วเหรอคะเนี่ย โชคดีนะคะ จุ๊กไปก่อนนะคะ ขอปั่นให้มันได้ก่อนค่ะ ปั่นไปค่ะ เอาทำไมล้มเร็วจังเลยอะ ล้มเร็วมากเลยอะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยเองค่ะ เราจะเป็นสายช่วยเพื่อนค่ะ เพราะว่าเราเป็นชิโนบุ เราก็เลยต้องเป็นสายช่วยเพื่อนค่ะ อย่าลืมนะว่าเอาไฟล์ New Effect มา ไม่เป็นไร อย่าลืมเด็ดขาด เครื่องนั้นจะเสร็จแล้วแป๊บ ขอปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปช่วย หรือถ้าใครจะช่วยได้ก็ปั่นไปเลยไม่ใช่ อะ หลุดได้ยังไงก่อน หรือว่าจับนั่งเก้าอี้ไกลหรือเปล่าคะเนี่ย สู้ๆนะคะจุก จุกสู้ๆนะคะ ถ้าล้มแล้วก็นั่งเก้าอี้เมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเองค่ะ เอ๊ะ ไม่เอานักสำรวจแร่แล้วเหรอ นั่นไงว่าละเปลบาร์เทนเนอร์แทนนี่หว่า โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ช่วงนี้ก็ขอปั่นก่อนเนาะ เพราะว่าเครื่องเหลืออีกตั้ง3เครื่องแน่ โอเค มันไม่ สู้ๆนะจุ๊กให้ ได้นะคะทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ปั่นไปค่ะปั่น โอ้ยช็อต เป็นไรค่ะ มาไหม ถ้าแกจะมาก็มาฮะไม่มาเหรอ สู้ๆนะคะ คุณบาร์เทนเนอร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ปั่นค่ะปั่น เป็นกำลังใจให้ในการปั่นค่ะ เครื่องจะได้เสร็จไวๆค่ะ เอา อย่ามาเอาหนูนะ คุณแจ็ค นู่นบาร์เทนเดอร์อยู่นู่น ฉันอยู่นี่ แจ็ค อ๋อ เจอบาร์เทนเดอร์แล้วเหรอ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ค่ะชิน โอเคค่ะ เดี๋ยวจะติดปีกไปหาผัวนะคะ โอ๊ยไม่ใช่ค่ะ ติดปีกไปช่วยค่ะ เดี๋ยวขอปั่นเครื่องนี้ก่อนนะคะ แป๊บค่ะ เดี๋ยวรอนั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปช่วยค่ะ คุณแจ็ค เดอะริปเปอร์มาแล้วเหรอ เอาไงกับฉัน ฮะ เอาไงกับฉัน เร็วค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อ้าว ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ นิสัยไม่ดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กลับไปปั่นเครื่องเดิมได้ค่ะ เห็นไหมเราจะเป็นฮิวหนูหน่อยค่ะ พี่สอน ฮิวหนูค่ะ โอเค มันไม่มากหนูแล้ว ฮิวหนูทีพี่ พี่สอนค่ะ ว้ายว้ายว้ายทำไมต้องเอาหนูด้วย หนูไม่ใช่บาร์เทนเดอ
โอ้มึงแฟนอีกละกูว่านี่นะ
ร์ แล้วบอกหนูไม่ใช่บาร์เทนเดอร์ บาร์เทนเดอร์มีนู่น ให้สั่งให้สอนให้เอาหนู เอาก็เกมศาสตร์อะเน่ช่วยกันเองนี่นาแกก็ตายไปซะ เดี๋ยว มันเกี่ยวอะไรกันกับหนู หนูก็แค่ติดปีกมาหาเฉยๆเนี่ย แหมมาช่วยหนูหน่อยแล้วนะ ช่วยฉันหน่อย แจ็ค เป็นคาร์บอยเร็วๆหน่อย บาร์เทนเดอร์แกไม่สำนึกบุญคุณฉันเลยใช่ไหม แกจะไม่สำนึกบุญคุณฉันเลยใช่ไหม ใครสั่งใครสอนให้มึงจัดตอนนี้ก็ไม่เข้าใจมาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ บอกว่าไม่เข้าใจมาแน่แล้วมันจะมาจุดทำไมตอนนี้ ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ โอ้ยให้ตายเหล็กทำไมฉันต้องถูกจุดด้วยเนี่ย ทำไมต้องจุดตอนนี้ฉันไม่เข้าใจ ฉันจะไปประตูนู้น ล้มกันให้ระเนระนาดไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาหาหนูนะคะ หนูจะออกติดปีกไปแล้วนะคะ โอ้ยเรารีบวิ่งหน่อย ไฟล์มิวเอฟเฟก ไอ้ลืมไฟล์มิวเอฟเฟกโอ้ยให้ตาย น้ำหอมไปใช้ได้แค่1 ขวดเอง รีบๆเดินหน่อยน้ำหอม ทำไมมันเดินช้าจังลูก เดินไปถึงประตูเลยลูก เปิดประตูให้ได้ กดประตู กดเปิดประตู กดเปิดประตูทำไมมันเปิดประตูช้าได้อะไรขนาดนี้ เปิดเร็วๆเปิดเร็วๆเปิดประตู เปิดประตูค่ะ เปิดประตู ประตูเปิดออกเดี๋ยวนี้ ประตูจงเปิดออก ประตู เปิดประตู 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 ประตูเปิดได้แล้ว ประตูเปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วประเด็นเนอะ อ้าวเสียงชิโนบุฉันไปไหน เต้นรอแล้วกันเนาะ เผอิญว่าอยากสารนี่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแปะสติ๊ก ไว้ไม่ว่าจะออกประตูไปเลย ไม่ทันได้กด <laughs> ออกก่อนแล้ว <laughs> งั้นก็งวดหน้าจะให้พากย์เสียงเป็นตัวอะไรก็บอกมานะคะงวดหรอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย